สวยมากๆ สวยจริงๆ สวยแบบ เหมือนเป็นดอกไม้ประดับนะคะ อันนี้คือต้นกระหล่ำปีที่โรงเรียนของเรานะคะ เราปลูกนะคะกับเด็กๆนักเรียน กำลังจะห่อนะคะ ต้นใหญ่มาก เขาทำหน้าที่เป็นดอกไม้ประดับในโรงเรียนให้เราได้เลยนะคะ เหมือนดอกไม้ <laughs> ตามฤดูกาลนะคะ สวยนะคะ ถูกใจยิ่งนะ อืม นึกว่าจะไม่โตขนาดนี้ เนี่ยค่ะ กำลังห่อเลย อืม สวยจริงๆ เดี๋ยวเราก็จะมารอชม ตอนนี้วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมารอลุ้นกันว่าอีกกี่วันเขาจะห่อนะคะ ปีนี้หนาวหน่อยนะคะ น้องก็ต้องห่อแน่นอนนะคะ ปีนี้หนาวนะคะ นึกว่าจะไม่หนาว ก็ลุ้นอยู่กลัวน้องไม่ห่อนะคะ สวยมาก